อาจารย์ครับช่วงนี้ดวงใครจะถึงฆาตบ้างครับ
อ๋อปีนี้นะ
ปีนี้ครับ
ปีนี้โอ้โหมันต้องระวังเรื่องอะไรเนี่ย คนดวงเรียกว่า อายุก่อนนะ
ครับ
พวกอายุ25 35 45 55 65แล้วก็พวก29 39 49 59 69โดยเฉพาะคนที่อายุ50ขึ้นนี่นะ59 69 79เนี่ยต้องระวัง
โอ้มันเป็นแพทเทิร์นอย่างนี้เลยเหรอครับอาจารย์ว่า
ไม่ใช่มันปีเนี้ยมันโดยเฉพาะปีมะเสงนะ
ครับ
ไปเฉพาะปีมะเสง
ปีมะเสง
ปีมะเสงเพราะว่าดาว มฤตยูมันไปครองในราศีพฤษภของปีมะเสง
ครับอ๋อ
มันจะมีอันตราย
อันตราย
มันถึงคาดง่าย มันก็มีหลายอย่างนะมันยังมีตัวบ้านที่อยู่อาศัยดวงเกิดนะฮะมันยังต่างจากปีนะ
ครับ
แล้วก็มีเดือนเกิดก็ต่างไปแล้วก็วันเกิดมันยังต่างไป ที่สำคัญยังมีชื่อสกุลอ่ะถ้าชื่อสกุลไม่ดีนะครับมีโอกาส ไอ้ตัวนี้แสดงเหตุเลยถ้าตั้งชื่อในเลข12 37หรือเป็นเลขเก่า37นะโอ้โหเสร็จเลย
โอ้โห
เสร็จมันโดนหมดมันโดนอ่ะต้องระวังต้อง
37นี่แรงเหรอครับ
เอามัน37เป็น10เป็น1เป็นคุดไง
ถึง
คุดมันกินงูกินนาคกินมะโรง
โอ้ อย่างนี้37จะมาไหมครับเนี่ย
เอ้ยไปแล้ว
ออกไปแล้วเหรอ
ออกไปแล้ว
โอ้
โอ้
ไม่พูดถึง 3ไม่ใช่ครับ37บิ๊กป้อมครับแล้วเบญจเพสจะดีไหมอาจารย์เบญจเพส
73 37ออกไปแล้ว มันจะเพศไปนี้ไม่ดี
พวก ถึงฆาตเลยไหมครับเนี่ย
ต้องกล้าต้องระวัง
โอ้โหนี่
คือพยายามไป ไหว้ทำบุญมากๆไว้
ครับ
หรือจะไม่ปล่อยปลาไหลก็ได้
โอ้เพราะเบญจเพสผมนี่ก็โดนหนักเลยอาจารย์
นี่สำคัญอย่างนะ
ครับ
อย่าไปหาพวกไอ้ครุฑเคลื่อนมาห้อยคอนะ
ครุฑ
คนปีมะเสงอ่ะ
ปีมะเสงอ๋อเหรอครับ
มันข่มปีมาลงเหมือนกัน คนไม่รู้บางทีโอ้โหไปเอาครุฑเคลื่อนเลยเขาปลุกเสกแล้วพญาครุฑห้อยจบเลย
โอ้เหรอครับ
หงอยเลยอ่ะ
โอ้โห
หงอยเลยอ่ะ
เหรอครับหงอยทั้งตัวเลยนะ
ทั้งตัวเลย
โอ้โหตาย
คุณเคยมีเบญจเพสไหม
มีครับผม โอ้เบญจเพสผมนี่หนักเลยอาจารย์
เหรอเพศไหน
ไม่ใช่ครับ เพศนี้แหละครับ
เพศนี้
ไม่ใช่อาจารย์นึกว่าผมมีเพศตรงข้ามเหรอครับ
ไม่ใช่อายุเท่าไหร่เบญจเพสนะคุณอ่ะ
25ครับอาจารย์
25
เป๊ะเลย
ปีอะไรปีอะไรมีอะไรบ้าง
โอ้โหรถ
รถ
มอเตอร์ไซค์
เหรอ
ล้มระเนระนาดเลยครับอาจารย์
ล้มเหรอ
ครับ
มันทำไมล้มอ่ะ
เป็น โดนขับอยู่แล้วมันลื่นครับอาจารย์
อ๋อลื่นเหรอ
มันดึกๆครับพอดีตอนนั้น
ของคุณลื่น
ไปเขาเรียกว่า
เออ
เดอะพาเลทเด็กพาเลท
อ๋ออ๋ออ๋อเรือพาเหรดอ๋อ
กลับจากเทคไปซิ่งนะครับ
เออเหรอ
ไปดิ้นอย่างเงี้ย
แล้ว พาเหรดเขามีอะไร
พาเลทก็ธรรมดาอาจารย์พวกวัยรุ่นไปตื้อกันไปตึง
ตื้นเหรอ
ไอ้สมัยนั้นมันยังไม่ตึงครับ
ไม่ตึงเหรอ
ครับสมัยนั้นมันตื้อกัน
อ๋อพาเหรดในที่เขาไม่ได้เหรอ
ครับ
เดินขบวนพาเหรดอย่างเงี้ยเหรอ
ไม่ใช่อาจารย์
อ๋อเหรออ่ะ
เดอะพาเลทครับเขาเรียกว่าเทค
เทคอ๋อเทคคืออะไรเทค
โอ้อาจารย์ลืมไปอาจารย์ไม่ค่อย
ผมคนโบราณอ่ะ
สัมผัส
ผมคนโบราณคนโบราณเออ
ยุคนั้นโอ้แล้วครับ โอ้โห
เทคคืออะไรเทค
เทคก็คือสถานที่ให้คนไป dancing ครับ
อ๋อเหรอ
ครับ
ผมนึกว่าเทคโนโลยีเออ
แล้วครับ
เออ
ผม
ผมเป็นคน low tech อ่ะ
แล้วครับ
เออ คือรู้สึกว่าจะ new tech นะ
ครับผม
ไฮเทคนะ
ครับไอ้แล้วเบญจเพสมีช่วงอายุไหนบ้างครับอาจารย์
มันก็มีอายุ25 เบญจเพสเล็ก
25 ครับ
35เบญจเพสกลาง
กลางอ๋อ
45เบญจเพสใหญ่
ครับ
แล้วพอเข้าไปสูงอายุก็มี55
55โอ้โห
65 75 85จะเจ็บป่วยง่ายหรือเกิดอุบัติเหตุง่ายอ่ะ
แล้วครับ อืม
ทีนี้ก็ต้องทำบุญเยอะๆหน่อยนะทำบุญก็ต้องทำบุญให้ถูกกับดวงนะ
ครับ ครับ
ถูกกับปีนะ
ครับ
บางคนไม่เคยรู้อ่ะเอ๊ะทำไมทำบุญแล้วยังรถคว่ำตายไปทอดกฐินมายังตาย
อืม
เพราะว่าไปทำบุญผิดวัด
แล้วครับ
เออ คือมันอย่างนี้คนธาตุไฟนะ
ครับ
ต้องไปทำบุญ ธาตุดินวัดธาตุดินหรือวัดธาตุไฟ ถ้าไปวัดธาตุน้ำเนี่ยมันดับไฟ
อ๋อมันคู่ศัตรูกันใช่ไหมครับอ๋อ
เอ อเนี่ยมันต้องรู้จัก
ครับ
มันจะแบ่งเป็นหญิงเป็นหยางอ่ะดินกับน้ำนะแล้วน้ำกับไฟ
ครับ น้ำกับไฟ
เราก็ต้องไปให้ถูกโฉลก อย่างกรุงเทพเนี่ยคุณจะมาเนี่ยนะคุณจะวัดไว้วัดต้องวัดธาตุไฟนะ
ครับ
วัดฝั่งกรุงเทพฝั่งพระนคร
พระนครอ๋อ
ถ้าจะไว้วัดธาตุน้ำผู้หญิงต้องไปฝั่งธน
ฝั่งธนอ๋อ
คุณไปดูวัดสิ
ครับผม
วัด กรุงเทพชื่อวัดผู้ชายกันเลย
แล้วครับ
วัดโพเงี้ย
อ๋อ
ว่ามา วัดเบญจเงี้ยเอามา
ครับ
อีกหลายวัดก็ไปดูสินะ
อืม
ส่วนฝั่งธนเนี่ยวัดนางชีเงี้ย
ครับ
วัดบุผาเงี้ย
โอ้วัด
วัดสุวรรณหงส์เงี้ย
โอ้ชื่อผู้หญิงกันเลยจ้ะ
เดินวัดกัลยาเงี้ยไหมเนี่ย
ครับอืม
เนี่ยมันตรงตามที่เรียกภูมิทำเลของธรรมชาติ
ครับ
กำหนดว่าให้เป็นอย่างนั้น
โอ้
ใช่ไหมต้องเรียนให้รู้นะเราจะได้ฉลาดนะไหม
ครับ โอ้ อาจารย์งี้ผมเข้าวัยเบญจเพสอีกแล้วเนี่ย55ครับ
เพศไหนเพศไหน
เบญจเพสจริงๆอาจารย์
มันก็เพศเยอะเหลือเกิน
โอ้
จะไปไหน
แต่ผม เข้าวัดแล้วครับอาจารย์
เหรอ
ครับผม
จะไปเข้าวัดเหรอ
ครับต้องเข้าวัดแล้วอาจารย์ไม่ไหว
ไปวัดไหน
ก็วัดที่ไหนก็ได้ครับที่มันทำ
ไปต้องระวังนะ
ครับผม
อย่าให้ถ้วยชามกระมังหายของเขาหายนะ
โอ้แล้วครับโอ้ยไม่ครับอาจารย์แหม
รองเท้าเนี่ยไปเที่ยวนั่นนะ
แล้วครับโอ้ยผมไม่ได้คนอย่างนั้นครับอาจารย์
ไม่ใช่คนอย่างนั้นนะ
ครับผม
ดีดีดีแล้วเองไปใส่รองเท้าอะไรไปก็ต้องระวังนะ
อ๋อทำไมครับ
มันหาย
โอ้แล้วครับโอ้